ลูกนกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้า สว
โอ้ พ่อนกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจค่อยลงติดป่วงเปลี่ยนคู่ควงหนีไปไม่คืน
ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอตัวฉันยิ่งตรมคมคืนพอบินเชเจ้าเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่คอยกับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังลูกนกน้อยจ้า
โอ้ พ่อนกน้อย ฝากคำคอยไปหา เขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง
จงกลับมาให้ความหวังอย่าด่วนชัง ค่อยขอฝาก
ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้โอ้ตัวฉันยิ่งตรงคมคืน ขอบินเจอแจวเสียงหวานทุกถ้อยคำเจ้า
คงจะชื่น
แต่คอยกับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังพ่อนกจ้า
ลูกนกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวังอย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝาก เอาพี่น้องสดสวยลูกสาวจากบาทนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
หัวตะสวงไข่วัดครับพี่น้องครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆเด้อช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแล้วนะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาสุขสุขคนครับเอาอีหลาบอกกับพี่น้องจากคำสองคำอีพอร์ตพาส่งคอนเสิร์ตต่อเลยครับ
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
อะไรกันลูก จังหวัดหนองบัวลำพูตะลูก อำเภอศรีบุญเรื่องครับ
ขอเสียงแม่แม่ชาวอำเภอศรีบัวเรื่องแน่จ้า ขอบคุณค่ะ